เขา เขาว่าเขาไปเอารถแล้วไม่เจอใครเป็นเลยไปเอารถมาแล้วก็อ้างว่าเนี่ยของหายนู่นนี่นั่น
ผมไม่ได้ไปเอารถมาครับคือรถเขาเอาเอาออกมาไว้ข้างนอกแล้ว
รถมันอยู่ตรงไหนไม่รู้ ฮัลโหล ลองดูได้เปิดกล้องที่ที่อู่รถยกที่ว่าเขาไปเอายังไงเพราะเขาไม่ยอมที่จะกลับไปที่อู่ ไปคุยเรื่องที่ว่าอะไรที่เราแยกเก็บไว้ นะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องคุย ก็ไม่รู้ไม่รู้ แต่คือเขาอ้างว่าแบตเตอรี่เขาหาย ไม่เห็นเขาว่าแยกเก็บไว้แล้ว
ตรงนี้ผม ผมจะขอลงประจำวันไว้เฉยๆตรงตรงที่รถ
ลงเรื่องอะไร
ลงว่าอันนี้หายแบตเตอรี่มันหาย
ลงเรื่องอะไร มันไม่ได้หายเขาเก็บไว้ให้
อ๋อเขาเก็บไว้
เออ
อ๋อโอเคถ้า
ก็เราไปไม่เจอใครอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไร
ถ้าเขาเก็บไว้ให้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรไงพี่แต่ผมมาหาพี่เพราะพี่เป็นพนักงานสอบสวนและทางลุงเขาบอกว่าให้มาติดต่อพนักงานสอบสวนก่อนแล้วถึงจะไปเอารถได้ก็ผมมาติดต่อพี่
เออไม่มีปัญหาอะไร
ถูกถูกแต่เราไปเนี่ยปรากฏว่าเราไม่เจอใครเรายกเข้ามา
แล้ว ก็เขาเอารถออกมากองไว้ให้แล้วไง
เราไม่ได้ไปถามเขาไง
แล้วเขาก็ล็อกผมไม่ได้เข้าไปในนั้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาอย่างนี้ครับไม่ไม่ไม่ต้องพูดเยอะลองลองเดี๋ยวลองไปดูที่ตรงนั้นก่อน
เราชื่ออะไรขอขอบัตร เอาบัตรมา
เอา
ว่าเรามารับด้วยอีกคนเลยคนนึงเป็นพยานมา
ใช่นี่นี่เอาเอาเอาบัตร
คุณจะมาดูบัตรอะไรผม
เอาบัตรมา
ไม่เหตุสงสัยอะไรครับจะดูบัตรผม
เอาบัตรมา
บัตรผมพี่มีแล้วนี่พี่ก็ลง
เออ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีชื่อเรา
พี่ลงบันทึกประจำวันผมไว้อยู่พี่ไปเปิดดูดิ
เอามาไม่มีเอาบัตรมา
ทำไมพี่พี่เอาบัตรทำไม
พี่จะทำอะไรเดี๋ยวพี่ถามก่อนพี่จะทำ
เอาบัตรมาเพราะเรามาสองคนเรามารับสองคน
อ๋อแล้วสองคนอ่ะเอาให้ให้ให้กันไปให้กัน
อะไร ผมให้พี่ตรวจสอบได้พี่จะทำอะไร
ให้กันไป
ผมว่าพี่มีปัญหามากกว่า นี่ครับเอาบัตรมา เทียบบัตรผมทำอะไรเนี่ย
รถกับนาย
เอาธนาพลไม่คนรับแล้ว
เรามาสองคนครับเรามาสองคนไง ใช่ไหมเรามาคนเดียว เผื่อพิทยาเขามีปัญหาอะไรแล้ว ผมโทรบอกแล้วก็โอเค พิทยาก็รู้แล้วว่าเรามารับรถ
ตรงนี้ผมต้องการแค่
ก็เขาให้ผมเป็นคนมา
ผมลงประจำวันเฉย
เรื่องอะไรเราจะลงเรื่องอะไร
ก็มารับรถแล้วแต่รถมันมัน
ก็ผมบอกว่า รถมันอยู่ที่ศูนย์เก็บรถของกลางเข้าใจไหมแล้วเราไปแล้วไม่เจอเขา
เข้าใจคือคือคือ
ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าเราไปเอาเนี่ย
อ่ะ
มันมีของบางอย่างที่เราเก็บไว้ให้เรา
อ่ะอ๋อโอเคไม่เป็นไรอย่างนั้นเราคุยกันแบบเข้าใจไม่เป็นไร แค่นั้นเอง
เข้าใจแล้วนะ
เข้าใจไหม
ก็ผมก็เข้าใจ
เออนั่นน่ะ
เอาอย่างนี้ลงลงประจำวันให้
ก็ผมลงเพิ่มไปแล้วว่าจะมีทางนู้นแล้วก็ให้ไปรับนู่นแต่คือแบตเตอรี่เนี่ยเราต้องเอาเขา
อ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะ โอเคได้อย่างนั้นไม่มี
เพราะมันเป็นสถานที่เก็บของกลางตำรวจเข้าใจครับ
ครับไม่มีปัญหาอย่างนั้น
แบตเตอรี่พี่บอกเมื่อกี้ว่าเขาเก็บไว้ให้
ถูกครับก็ให้ไปเอากับเขาไงมันไม่ได้อยู่กับผม
อ้าว ก็ก็ใช่ก็เดี๋ยวผมไปเอาที่นู่นไงครับ
เอาก็แค่นั้นน่ะ ใช่ไหม
ครับ
เจอเลย
อันนี้เดี๋ยวที่จริงอ่ะ วันนี้ผมจะแจ้งความ เรื่องซ้ำไปแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแจ้งเรื่องที่เลย
เรื่องอะไรอ่ะ จะแจ้งเรื่องอะไร
ไม่บอกดีกว่ามันมีอยู่มี มีประเด็นอยู่ที่จริงผมว่า
เพราะว่าสองคดีเก่านะครับ ผมเชื่อที่อยากแล้วนะเข้าใจไหม ครับ
ช่วยช่วยกัน
คือเรามาดูนะ มาดูเรื่องคดีเก่า เดี๋ยวระหว่างนายกนะเดี๋ยวช่วยยกขึ้นนะ
ไม่ไม่ก็ได้พี่เดี๋ยว ฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลครับพี่
จะเอายังไง
ไม่มีอะไรพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ให้พี่
ไม่เอาจะเอาแบบนี้ที่นู่น
พี่พิทยามาดีกว่า
ไม่เรามอบคืนไปแล้วให้เราแบตเตอรี่ที่นู่นเราอยาก
ครับครับ
ยาก
ก็เดี๋ยวแบตเตอรี่ถ้าเกิดมันอยู่นั่นก็เดี๋ยวไปเอาที่นู่นครับ
ดูก็เขาบอกแล้วไปเขาดูให้
ก็อันนี้เอาไว้นี่เดี๋ยวให้พี่วิทยามาเอาครับ
ไม่ใช่เรามอบคืนเราไปแล้วนะเราจะมารับมอบคืนไปแล้วนะ
ก็ผมผมฝากไว้ไม่ใช่เหรอครับ
ทีนี้เราฝากรถ
อ้าว
ให้ผมดูว่าพี่อยากมาเอาแล้วกันได้
ใช่ใช่ใช่พี่โทรให้แกมาเอา
แค่มา ครับ ครับครับ
เพราะผมบอกผมโทรบอกเขาแล้วว่ารถอยู่ที่สภ
ไม่เป็นไร ลงประจำวันคืนเซ็นคืนไปแล้ว
ครับแต่เขาไม่เอาไป
ไม่ไม่เป็นไรเขาไม่เอาไป
เดี๋ยวให้พี่พิทยามาเอา
ก็ก็เดี๋ยวแจ้งเขามา
ไม่พยายามเอาไม่ได้เพราะเราให้เราไปแล้วไม่ได้
เออเดี๋ยวผมมาเอาก็ได้ไม่ยาก พี่จะเอาไปเลย
ก็รถมาจะช่วยยกไง
เอาติ๊กเอารถมาก็ได้
ให้พิทยามาเอาไปแล้วอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่คือเรามอบให้เราแล้วเรารับแทนวิทยาแล้ว
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพวกพวกผม
เพราะเพราะเดี๋ยวผมต้องไปบอกไอ้พี่พิทยาว่าแบตให้ไปเอาที่นู่นใช่ไหมครับ
มี
ใช่
อ่าผมต้องไปแจ้งเขาก่อน
อ่า
ผมแจ้งก็ได้โทรบอกไม่กี่โทรบอกกันแล้ว
ใครใครเจ้าของรถ
คือคือเจ้าของรถเขาตายแล้ว
เจ้าของรถอะตายครับ
เป็นลูกชาย
ตายแล้ว แล้วแล้ว
ผมเป็นญาติเป็นพ่อ
พิทยา
พิทยาเป็นพ่อ
เขามอบอำนาจมา
ครับเขาบอกให้ผมมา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 เอารถ ผมก็เลยมา
แต่เซ็นรับไปแล้วประจำวัน
ครับครับเซ็นรับเซ็นรับแล้ว
เซ็นรับไปแล้วก็ถือว่ารับไปแล้วนะ
ครับผม ครับครับได้ได้
ถือว่ารับไปแล้วนะทรัพย์สินตามสภาพนี้
ครับครับ
ส่วนที่ว่านะ
ส่วนแบตเตอรี่หายอยู่อยู่ที่นู่นใช่ไหมเขาเขาเก็บไว้ให้แล้ว
อยู่ที่ศูนย์เก็บ ก็ ก็ก็เดี๋ยวต้องคุยกับทางนู้น
โอเคโอเค ครับครับ
ให้ไปดู
ครับครับเข้าใจ
อย่างนี้ถูก
ฮัล
เข้าใจ
ต้องไหม
โหลคุณพิทยา
แล้วจะแจ้งอะไรอีก
ครับ
เออเนี่ยทางธนากรเนี่ยเขาว่าจะให้คุณพิทยามารับเองแต่ผมบอกให้เขารับไปเลย
ไม่ได้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ครับ
มอบอำนาจเซ็นแล้วก็ถือว่าเราได้ส่งมอบไปแล้ว
ไม่ใช่ธนพลหรือทางอะไรเนี่ยบอกเรียกเขามารับแทนเรา ไม่ไม่คือเขาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรถรถเขาเขามอบให้แล้ว
อ้างว่าแบตเตอรี่เขาหาย
ให้เราไปแล้ว
ครับแต่ทางที่เก็บรถยนต์รถจักรยานยนต์ของทางเนี่ยเขาบอกอยู่ที่เขาให้ไปเอาเพราะว่าเขาแยกเป็นชิ้นส่วนที่มันจะหายง่ายเก็บไว้ต่างหากเข้าใจไหมครับมันจะเสื่อมค่าตัวต่างหากตอนนี้คันนี้ให้ไปเอา ผมก็เลยให้เอารถคันนี้ไปที่ รถยกแล้วไปเอาแบตเตอรี่ที่เขาอ้างว่า ไปเอา ครับ แค่นั้น เขาจะรับไปแล้วแต่เขาอยากให้คุณพิทยา เขาเอาเองได้เลยเพราะเขาจะ รับไปแล้ว เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาบอกคุณพิทยาให้รับทราบว่า เขาเนี่ยเซ็นรับไปแล้วเขาได้รับรถคันนี้ไปแล้ว
เดี๋ยวเอาวันนี้เพราะว่า เขาเขาอนุญาตไปแล้วเซ็นให้เราไปแล้วเดี๋ยวเราเอาขึ้นรถก็เออไปเอานั้นมา
เดี๋ยวช่วยยก
ช่วยยกมา เดี๋ยวแกช่วยยก จริงๆแล้วรถนี้แต่ว่าเขา
แต่ พี่วิทยาแกเรื่องงานเนี่ยโทรให้แกมานี่หน่อย
ยังไม่เลิกเพิ่งเพิ่งจะสามโมงเอง
ให้แกมานี่ก่อนดีกว่า
เพิ่งสามโมง
แล้ว ไหนเราก็มารับเองเลย
ไม่เดี๋ยวไปพี่แจ้งความผมลักรถอีก
ไม่หรอกเพราะเราต้องไปที่นู่นต้องไปเซ็นรับที่นู่นแล้วรับแบตเตอรี่ที่เราว่าอ้างว่าหาย
ไม่เอาเอาไว้ ไม่มีปัญหาหายไม่หายไม่เป็นไรผมรับรู้แล้วว่าผมผมเอามานี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่พิทยามาเอาเอาอันนี้แล้วก็ไปเอาไปเอา
ไม่ใช่คือใครจะมาเป้าให้เราใช่ไหม
ครับไม่ไม่ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียส
โหในโรงพักไม่น่าหายพี่แค่วัน
มีกล้องอยู่
ไม่ใช่หายไม่
เดียว
มีกล้อง
หายหรอกครับมันเกะกะที่เพราะว่าเรารับคืนไปแล้ว
มีกล้องอยู่ ครับครับ
โอ้พี่ผมฝากแค่วันเดียวพี่ก็เกี่ยวเกินไปจอดแค่วันเดียวเอง
ไม่เป็นไรไว้นี่แหละไม่เป็นไรฝากไว้แล้วกัน
ผมฝากไว้ได้ไหมล่ะเดี๋ยวพี่พี่
นะ อ่าฝากไว้
ก็คือ
วิทยาแกมาเอาเสร็จแล้วแกได้ไปเอาแบต
คือเราคืนให้ให้ให้เราแล้ว
เข้าใจเข้าใจก็คงไม่หายหรอกรถสภาพนี้ เละเทะขนาดนี้คงไม่มีใครมาเอาหรอก เนี่ย นะ
นี่ครับ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
สภาพรถ
เดี๋ยวจะว่าเรามาแล้วรถอีกแต่เขาเป็นมอบให้เราแล้วล่ะ ให้เดี๋ยวให้พี่พยายาม